ชื่อบีฟครับ บีฟมาสเตอร์ วันทองครับ เรนเดียร์ครับ เงินเงินนะครับ ทองแท้ สายหมอก ชื่ออะไร นี่แม่มะลินะครับ กาแฟ โตโยนะครับ ลาเต้ ชมพู่ แม่มะลิ แม่บุญรอดนะครับ สงกรานต์นะครับ แล้วก็ช้าสุดก็คงจะป๊อกโกแลตนี่แหละครับ ไม่สนใจเพื่อน มาแล้วครับ ตัวเล็กมามามา มาเร็ว ไปเลย ไปนู่น ป๊อกโกแลต ไปครับ วันนี้ให้ออกกินหญ้านะครับ ปล่อยอิสระให้วัวนะครับ ให้ได้เดินบ้างนะครับ วันทองนะครับ ให้ลูกดีมากนะครับ วัวไทยนะครับ เป็นสัตว์ง่ายนะครับ ก็จะพอมีหญ้าให้เล็มอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ฤดูฝนนะครับ ก็จะชุ่มฉ่ำนะครับ บรรยากาศ เขียวขจีไปทั้งสวนนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ราคาวัวก็ค่อนข้าง ตกต่ำมากนะครับ ซื้อมาสามหมื่น หมื่นห้ายังขายไม่ได้เลยครับตอนนี้ ก็พอมีหญ้ามีอะไรให้วัวได้กินก็อดทนเลี้ยงไปก่อนนะครับ สำหรับคนที่ต้องการเงินด่วนก็ บางคนก็ต้องยอมจำใจขายนะครับ ขายขาดทุนนะครับ ซึ่ง ชาวนาชาวคนเลี้ยงวัวก็ได้แต่หวังนะครับว่า ราคาจะดีดขึ้นมาเหมือนช่วง ก่อนโควิดนะครับ แต่ก็ราคาช่วงก่อนโควิดจะสูงเป็นพิเศษนะครับ ช่วงช่วงโควิดแรกๆครับ เพราะว่า คนต้องการหา วัวหาเลี้ยง เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ทำงานเดิมแล้วก็เปลี่ยนมาเลี้ยงวัวทำให้ ความต้องการวัวในช่วงนั้นค่อนข้างสูงนะครับ ราคาวัวก็เลยดีดขึ้นนะครับ แต่หลังจากนั้นก็ จากพิษเศรษฐกิจด้วยครับ การนำเข้าการส่งออกวัวการบริโภคก็ลดลงก็ ทำให้ ราคาวัวต่ำลงนะครับ ช่วงนี้ก็ อดทนเลี้ยงไปก่อนนะครับ ปิดประตูก่อนนะครับ ไม่ให้วัว ออก อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูวัวใกล้ๆก่อนนะครับ พ่อนะครับเป็นคนเลี้ยง เลี้ยงมาตั้งแต่ สองสามตัวนะครับ ก็ซื้อเพิ่มบ้างออกลูกบ้างนะครับ ต้นไมยราบนะครับ งอกดีมาก แต่วัวก็ ก็เก่งนะครับ ก็เล็มกินไปได้นะครับ วัวบาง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 วัวบางคนบางตัวนี่คือไม่กินนะครับ แต่วัวเรากินทุกอย่าง ผักบุ้งก็กินนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยให้กินเยอะหรอกครับ ตอนนี้ผมเอาเชื้อของ เฮียฟอร์ดมาผสมดูนะครับ กลายเป็นวัวด่าง ชอบนะครับ มีใครชอบวัวด่างบ้างครับ ส่วนใหญ่คนคนไทยจะ มองว่าวัวด่างไม่สวยนะครับ แต่อันนี้เป็นวัวด่างแบบ วัวสายพันธุ์นะครับ ไม่ใช่ด่างแบบ ปมยีนด้อยนะครับ นี่เป็น Beef Master นะครับ ตอนนี้ก็ท้องแล้วนะครับ กล้ามเนื้อก็จะเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้คือเริ่มตั้งแต่ซื้อ เชื้อผสมแล้วก็โต เป็นแม่ ตอนนี้ก็ท้องแล้วนะครับ ท้องแรก แต่ ไม่ได้ไม่ได้ทำเขานะครับ หัวคอกนี้ไม่ได้ทำเขาเลย นี่ครับ ขนปุกปุย ขี้ร้อนนะครับ แล้วก็รักสันโดษนะครับ กินไม่สนใจใครนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของ เจ้าสีดำนะครับ แบงกัสผสมกับบรามันนะครับ โตมาก็เลย ลายหน่อยนะครับ ทำไมยืนไม่ ไม่กินครับ อาการมันเป็นยังไงครับ อาการมันเป็นยังไงครับ ชื่อเจ้าหมอกนะครับ เพราะว่า เกิดท่ามกลางสายหมอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็น บรามันผสมกับ ผสมกับ เฮียฟอร์ดนะครับ ตัวนี้สีสวยเลยนะครับ เป็นสีแบบคล้ายพ่อของเขามากนะครับ เนี่ยแม่ครับ แม่เขาข้างหลังนะครับ มาแล้วเจ้าเงินเงิน แบงกัสตัวใหญ่ของเรา เชื่องนะครับ ตัวนี้เล่นได้ เนี่ยครับลูกเขา เขามีพันธุกรรมของแม่แม่เขาตัว สีขาวนู่น นะครับ แม่เขา ออกมาเป็น ตัวนี้ แล้วเราก็ใส่บรามันเข้าไป กลายมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูก ลูกตัวที่สองเขานะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ใส่เป็น ใส่เป็น แองกัสนะครับ แองกัสดำ ปรากฏว่าก็ยังลาย ลายของ ลายของพันธุกรรมแม่ตั้งแต่แรกก็ติดมาด้วยนะครับ เชื้อแรงจริงครับ ตัวนี้คือเขายาวแล้วนะครับ ให้ลูกมาหลายตัวแล้วนะครับ เป็นตัวที่ก็ให้เลี้ยงเรามาหลายบาทแล้วแหละ ความจริงก็แก่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ขายไปไหนนะครับ เลี้ยงไว้สงสารเขา นี่ครับ เจ้าป๊อกโกแลต ป๊อกโกแลตตัวพี่ แล้วก็รุ่นน้องนะครับ พ่อเดียวกัน แต่คนละแม่ นะครับ แม่เขาวัวก็จะเดินกินไปเรื่อยนะครับ อันนี้คือแม่ลูกนะครับ เป็นแม่วัวเล่ชาโลเล่โลเล่วัวไทยอะไรสักอย่างเนี้ย ผสมกับบีฟมาสเตอร์นะครับ เนี่ยครับลูกเขา บีฟมาสเตอร์ ออกมาก็จะพันแบบ ไม่ใช่บีฟจ๋าเท่าไหร่นะ แต่กล้ามเนื้อขาอะไรก็จะแน่นๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ให้ลูกแล้วนะครับ ไม่ใช่ท้องอยู่นะครับ ก็หวังว่าราคาวัวจะดีขึ้นนะครับ พอให้ได้ค่าแรง ค่าหญ้า ค่าฉีดยาเนี่ยนะครับ ค่าผสมเนาะ เอา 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 ดีดครับ ดีด <laughs> จอมดื้อนะครับ สามตัว เนี่ยความจริงผมชอบตัวนี้มากเลยนะเดินก็จะไม่สนใจแม่เท่าไหร่นะที่จริงมีความสุขนะ เวลามาเลี้ยงวัว เหนื่อยบ้างร้อนบ้าง แต่ก็ถ้าจะมีความสุขกว่านี้ ถ้าราคาวัวดีกว่านี้นะครับ นี่ครับ พ่อ ผู้ เลี้ยงวัวทั้งฝูง คนเดียวนะครับ สุดยอดมาก ถ้าเป็นเจ้าของก็จะคุ้นเคยจับได้นะครับ ผูกเชือก บางช่วงที่ต้องมาผูกแทนก็ ยากเหมือนกันกว่าจะจับได้ มันไม่ค่อยให้จับนะครับ เนื่องจากมันไม่คุ้นเคย อันนี้ก็เป็น พี่น้องกันนะครับ ตัวเมียเนี่ยท้องแล้วนะครับ เจ้าเรนเดียร์ อันนี้ก็เริ่มจากผสมเชื้อ ลูกออกมา แล้วก็โตเป็นสาว วัยเจริญพันธุ์แล้วก็ผสม ผสมนะครับ ตัวนั้นเป็นน้องชายเขานะครับ วันนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับ บรรยากาศดี แล้วพบกันใหม่นะครับ ส่งท้ายด้วยพี่น้องนะครับ อายุห่างกัน น่าจะสอง สองปีกว่าๆนะครับ บ๊ายบายครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ